อยากกินน้ำพริกป้าข้างบ้านสูตรใหม่
เราก็รอให้แห้ง ให้เย็น
วันนี้มีผักกินไหมคะ ป้ามีน้ำพริกด้วยนะคะ
เดี๋ยวป้าไปต้มไข่ต้มปลาให้นะ
ป้าอยากขายน้ำพริกสูตรใหม่นะคะ แล้วป้าก็ไปเรียนมาค่ะ
ให้พวกเรา rebranding ให้ไหมล่ะคะ
อะไรคือรีรีจ๊ะ
ก็แบบว่าเปลี่ยนชื่อแบรนด์ค่ะ หรือจะเปลี่ยนทั้งโลโก้หรือว่าชื่อแบรนด์ก็ได้นะคะ เป็นแบบใหม่แบบสับรับรองว่าจึ้งค่ะ
ดีมากค่ะ
และใช่ค่ะ ปีนี้ทีมเราจะ rebranding ให้กับสวนครัวข้างบ้าน
ท่ามกลางกระแสคนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพ ประกอบกับตลาดอาหารสุขภาพทำเงินได้มาก อยาก rebrand ให้ปังต้องมี สาม ส่วนนี้ หนึ่ง. เข้าใจตัวตนของแบรนด์ เราคือใคร เราต้องการอะไร สอง. รู้จักลูกค้า พวกเขาอยากได้อะไรจากเรา สาม. คงเอกลักษณ์แต่ทันสมัยขึ้น เปลี่ยนให้ดีขึ้นแต่ยังคงเป็นตัวเรา การปรับเปลี่ยนของเราในครั้งนี้เป็นแบรนด์ refresh ปรับส่วนเล็กเพื่อสร้างความแตกต่าง ในชื่อน้ำพริกป้าข้างบ้าน กับสโลแกน ห่วงใยสุขภาพส่งต่อความอร่อยเหมือนป้าข้างบ้านดูแลคุณ
นี่แหละ rebranding การปรับภาพลักษณ์ให้สดใหม่ โดดเด่น และตอบโจทย์การตลาดมากขึ้น
โลโก้เปลี่ยน ชื่อเปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยน แต่แบรนด์ยังเป็นตัวเรา
เป็นไรอ่ะ
อยากกินอะไรอร่อยอร่อยอ่ะ
ผัดกะเพราไหมอ่ะ
ไม่
ข้าวผัดเปล่า
ไม่
ซีฟู้ดไหม
ไม่
แล้วจะกินอะไรอ่ะ
อยากกินน้ำพริกป้าข้างบ้านสูตรใหม่